ไงทุกคนมารีวิว
ไงทุกคนมารีวิว Channel ครับ
Channel ครับ
เอ้ยทำไมของนี้เปิดดีอะเนี่ย
เย้
นานๆที
พี่เดชดูสิ
ครับ
โต๊ะกลับมาแล้ว โอเค
หายไปกี่ EP
คิดถึงโอเควันนี้ที่เราจะรีวิวคือเจ้า
มาเลย นี่เลย
นี่ HRF นะครับหรือย่อมาจาก Hyper Real Figure Kamen Rider Ryuki Collection นั่นเองนะครับ
ริวคิอีกแล้ว
ก็ จะได้ไม่ต้องให้รายละเอียดมากไง
โอเค คือเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านคงรู้จักริวคิกันหมดแล้วอ่ะ
อย่างนี้อย่างน้อยที่ตามช่องเรา
ครับ
ไม่รู้จักริวคิไม่ได้
ไม่ได้ต้องรู้ทุกคน
กี่คลิปแล้วไม่รู้
ทุก EP มันต้องมีอ่ะเดี๋ยว
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี อันนี้จัดมาจากที่ไหนครับพี่ต้อง
ญี่ปุ่นต่อไปโอซาก้า
อ๋อ
ครั้งล่าสุดนะฮะ
ครั้งล่าสุดนี้ปีที่แล้ว
ใช่ปีที่แล้ว
ก่อนเกิดโควิดนะ
ใช่ไอตัวเนี้ย
อ่ะ
ก็ได้ไปตอนที่เดินในย่านชื่อดังของโอซาก้า
ครับ
โดทงโบริซึ่งอันนี้ก็ได้มาจาก Book Off
ครับผม
อย่างที่รู้กันว่า Book Off จะเป็นเหมือนกับว่าเอ้ยสถานที่ที่รวบรวมของทั้งมือสองหรือของเอามาขายอะไรอย่างงี้ของญี่ปุ่นเราก็เดินไปปุ๊บความจริงไอเซนเนี้ยโชชูเกสึเนี่ย
ครับ
หรือ Hyper Real Figure เนี่ย
ครับผม
คือพี่ต้องมีอยู่แล้วตัวริวคิแต่ว่าที่มีอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นของมือสองอ่ะ
ครับ
แล้วมันแบบว่ายังไม่ดูไม่ค่อยสมประกอบอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็พอเดินไปเจอปุ๊บทั้งเซ็ต
คว้ามาเลย
10 กล่องแล้วดูราคานะครับซูมเลย 1,550 เยนใช่ไหม
ถามจริง
เห็นใช่ไหม
เฮ้ยคำนวณเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ ประมาณนัก
ตีไปแค่ 400 ตามนั้นนะครับผมก็ราคาประมาณนั้น
400 บาท ครับ
ไม่คว้าเหรอ
คว้าสิครับรออะไร
ไม่เหลือครับโอเคนะครับไม่ต้องพูดมากแล้วเปิดเลย
ก่อนที่น้องๆจะใช้ทางบ้านนะครับโปรดระมัดระวังนะฮะแล้วก็อยู่ภายใต้การใช้งานนะฮะที่มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ
ด้วยความรัก
และห่วงใย
โทษโทษ
ไอ้เดี๋ยวออกกล้องไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษ
แกะจังไหนวะ
มึงกินจากข้างบนก่อนเลย
ตรงนี้นี่จะละแกะอย่างระมัดระวัง
เฮ้ย กูว่ากล่องมันค่อนข้างคมแบบคมมากเลย
ค่อนข้างคมเท่าที่เห็นคือเหมือนกับเขาอาจจะเขาเรียกสภาพอะไรนะแกะเช็ค
แกะเช็คอ่ะ
อาจจะแบบว่าเฮ้ยแกะเช็คสินค้าโดยรวมก็ได้แล้วก็ของข้างในยังไม่ได้เปิดอะไรอย่างนี้เพราะนั้นจากสภาพกล่องแต่ละกล่องคือเฮ้ยดูดีดูดีตั้งแต่กล่องอะ
คือการเก็บรักษาของคนญี่ปุ่นเขาอะ
โอ้สุด
ต้องพูดว่าแทบ product ทุกชิ้นเลยนะที่สั่งมาจากญี่ปุ่นทั้งรีวิวแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวอะสินค้าคือแบบกล่องเนี้ยบทุกจุด และถ้าเกิดมีจุดไหนที่เขามีตำหนิ
เขาบอกทันที
คุณ บอกหมดแปลกมากเลยตรงที่ว่าวัฒนธรรมเขาอะบอกหมดทุกอย่างว่าของอันนี้มีมุมตรงนี้นะบิดนิดหน่อย
แล้ว ไม่ใช่แค่นั้น
อะไรเงี้ย อ่ะครับ
บอกไม่พอ
อืม
กล่องบุบ
ครับ
เขียนว่ากล่องบุบมี damage
ครับ
ที่มุมเล็กน้อย
เออ
แต่ราคาลดแบบ damage ด้วยเนี่ย
เออ <laughs> อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจมาก
คือแบบว่าเฮ้ยแค่มุมกล่องเป็นรอยขีดข่วนเล็กน้อย
เออ
แต่ราคาลดเกือบครึ่ง
เกือบครึ่งใช่
เพียงเพราะกล่องบุบ
ถ้าเกิดคนไม่ที่อยู่ทางบ้านเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องกล่องไม่อะไรเนี่ยคือเหมือนได้ของใหม่อยู่ดีนะ
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องกล่องเลยก็ได้
ใช่ใช่ไม่ซีเรียสเรื่องกล่องเลยเนี่ยถือว่าเราได้สินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่สภาพ perfect มากๆอ่ะ
ของใหม่เลย แค่แบบว่ากล่องมันไม่ดีแค่นั้นเองเมื่อไหร่จะแกะได้สักที
ครับ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้
โอเคมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะมาอย่าเอาที่เหลือนั่นไปก่อนโอเคมาดูกล่องว่ามีอะไรบ้างนะครับผมด้านหน้าไม่ต้องมีอะไรมั้งเขียนว่า
ครับผม มา
โชชูเกสึนะครับผมไม่ว่ารวบรวมความสุดยอด
ครับผม
ขึ้นเป็นภาพเดี๋ยวขึ้นภาพสแกนให้
อ่าได้
จะได้ไม่ต้องนานนะ Kamen Rider Collection Part 1นะฮะก็คือของซีรีส์ริวคินั่นเอง
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มุมข้างล่างลงมาก็มีเขียนว่า HRF Hyper Real Figure
ครับผมนี่นี่นี่
รูปก็เป็นริวคิไหนปล่อยไป
ครับ
มุมขวาล่างขวาหรือซ้ายวะ
ครับผมขวา
<laughs> ขวานะ
อ่า
สัญลักษณ์บริษัทโตเอะนะครับผมพร้อมราคานะครับกล่องละ300
ครับผม
เยน bandai นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก
อ่ะ
bandai 2002ไม่ใช่หน้าโอเคปล่อยไปด้านหลังบอกว่าวิธีการเล่นระวังของต่างๆปล่อยมันไป
ครับผม ข้างๆไม่ต้อง
โอเคมีตัวอะไรบ้างนะฮะก็มีริวคิ
ริวคิ
ชื่อเรื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ริวคิ
ครับ
Bank Form นะครับซึ่งเป็นร่างก่อนทำสัญญา
ครับผม อืม
ตามมาด้วยพระเอกของเรื่องเลยนะครับไนท์เซอร์ไวนะฮะซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ให้ในร่างแรกมา
ครับ ครับผม เออแทนที่แบบว่าถ้าเกิดเป็นชุดซีรีส์แรกเวอร์แรกเขาน่าจะให้ร่าง basic มาทั้งหมดเลยนะ
แล้วตลกคืออะไรรู้ไหม
อ่า
มันมีซีรีส์2ใช่ไหมแล้วมันไปออกคู่กับไฟ
<laughs> อ่า
มันก็ออกของไฟมาแล้วริวคิก็มีร่างเซอร์ไวและไนท์ปกติ
อ่า forward วะ
โอเคกลับมาที่นี่ต่อ
เอออาจจะเป็น marketing
ไม่รู้ marketing ยังไง
อันนี้มีบางคนเคืองตัวต่อไปครับ
อ้าวคนเครื่องอยู่ไหน
ตัวกูเป็นตัวหลักไง มึงคิดให้
ประเด็นคือพี่ปู
มึงทำกูเหมือนเป็นลูกเมียน้อยเลย
ไม่ออกเซตแรกไม่ออกเซต2
มันก็ยังออกวะโอเค
อย่างไรก็ออกโอเคต่อไปนะครับตัวประกอบ
ครับ
Rider Sister และนี่เลยตัวโปรดของพี่เลดมาแล้วโอ้จ้าเอาล่ะข้างหลังนะครับตัวต่อไปไม่ใช่ข้างหลังอีกข้างหนึ่งไรเดอร์ไลอานะครับไรเดอร์ไก
โอจ้า ครับ อืม ครับ อืม
ริวงะนะฮะตัวอีกตัวโปรดของหลายคน
ครับผม ครับผม
ริวคีที่ดูดี
ใช่
ด้วยสีแล้วก็ไรเดอร์ฟาร์มน่าจะขึ้นหิ้งหลายคนว่าเป็นไรเดอร์ผู้หญิงที่
เออ
ดีไซน์ดีมาก
ดีไซน์เซ็กซี่ด้วยนะพี่เลดว่า
เซ็กซี่ไม่พอแบบ สวยงาม
ครับสวยงามลงตัวทุกอย่างแล้วมันมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัว
ลักษณะเกาะอะไรต่างๆ ใช่
ครับ
และตัวสุดท้ายเลยนะครับผมขวัญใจตากล้องนะฮะ
นี่อันนี้มา
เย้มอยากถ่ายรูปอย่างงี้ <laughs> ไรเดอร์ไทเกอร์นั่นเองนะครับผม
เอาเป็นว่า10 character เนี้ยตัวโปรดพวกเราอยู่แล้วยกเว้นหนึ่งคนโซดาไม่มา
ใช่ โอเคก็มี 10ตัวนะครับเท่านี้ก็เรียกว่าเกือบจะครบแล้วมา9ตัว
ครับ ครับผม ใช่
ขาดอีก4ตัว
ขาดอีกนิดเดียวเอง
นะครับก็
นะครับแล้วก็ข้างบน
ข้างบนไม่มีอะไรเขียนเหมือนเดิม
มีเขียนแค่นี้ นะครับ
ทั้งโลโก้ HRF
ใช่ฮะ
แล้วก็โชว์ชูเคเซอร์ Kamen Rider Collection Part 1 แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก
ครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมีเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร ข้อมูลของบริษัท bandai
ครับผม
ปกติทั่วไปนะครับผมโอเคนี่มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในเลยดีกว่าโอเคข้างในนะครับอย่างที่พี่ต้องบอกว่ายังไม่ได้แกะอะไรมา
มา ครับ ครับผม
โอเคก็เลยเป็นของใหม่ตามนั้นนะครับผมโอเคมาเรามาแกะกันทั้ง10กล่องกันเลยดีกว่า
อ่ะ ลุย
ไป4มาได้อะไรบ้างดูสิเราจะมีดวงเปิดริวคีได้หรือเปล่า
อันนี้ห่อแรกไม่ใช่นะครับเป็นเสือ
อ๋อได้ไม่ใช่อ๋อนี่ไนท์สวายนะครับผมอยู่นี่นะฮะ
ไหน ของกูฝั่งนี้ ตัวต่อไปเฮ้ยรอบนี้ได้
เย้ มีอะไรนะสโลแกนที่ตั้งชื่อฮะที่ตั้งให้คืออะไรนะ ที่ตั้งให้กูเนี่ยอะไร
ริวคิไม่ใช่ของสะสม แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
เออ คุณวิทย์ครับ
มีพี่ต้องที่ไหนมีริวคีที่นั่น
ยี่นั่นครับ
โอ้
เฮ้ย
จับได้ของโปรดตากล้องแล้ว
เออมา
ตัวสุดท้ายจะเป็นไร นะฮะ ปุ๊บโอ้
โอ้จ้าเฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะ
โอเค
เอามาฝั่งนี้อ่ะมาแกะครับ เฮ้ยอันนี้อ๋อเขาให้ฐานมาแยกว่ะอันนี้
น่าจะแยกน่าจะไม่ได้ห่อมา
อันนี้เป็นริวคินะครับร่างแรกนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับนี่ตัวปูนะฮะตัวต่อไป
ห่อให้ดี
อย่าเพิ่งมันก็เป็นตัวเอกเหมือนกัน
ตัวเอกเหรอ
มันเป็นตัวเอกในเรื่องกันแหละ
จริงดิ ใช่เหรอออกมา2ตอนเนี่ยนะ
ออกมาสองตอนแล้วตายไม่เป็นไรหรอก อันนี้ริวงะนะครับ แล้วก็
ฟาร์มไหมฟาร์มไหมฟาร์มไหม
ตัว
ไม่ฟาร์ม
เอ้
ไม่ฟาร์มอะไรอา
ย ไหลอานะฮะปลากระเบน
สุดท้ายฟาร์ม
เฮ้ยอย่างน้อยๆตัวสาวเซ็กซี่ก็อยู่กับเรา
โอเคครับก็แกะออกมาจากกล่อง
ครับ เรียบร้อยแล้ว
ถุงอะไรดีนั่นแหละหมดแล้ว ตอนแรกว่าจะประกอบเลยแต่แบบว่าเดี๋ยวใครๆหลายคนอยากเราเห็นแบบ
ครับ อยากเห็นตอนช่วงประกอบอะไรอย่างงี้
ประกอบแบบชัดๆเพราะนั้นเราก็จะมาประกอบผ่านกล้อง
ครับผม ได้เลย
กันให้เห็นแบบชัดกันเลยนะครับเริ่มเลยไหม
ได้ครับลุย
โอเคครับ นี่คือสภาพที่ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกับชุดคอลเลกชัน1นะครับผม
ครับ อืม
HRF นะครับ โอ้โหริวคีนี่แบบว่าเจอกันเลยริวคีที่แบบว่าแน่นมากเลยกับตรงเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ ช่วงเอว
ช่วงตัวเนี่ยคือถ้าสังเกตตรงเอวอ่ะมันไม่สนิทอ่ะตอนนี้ที่เห็นว่าของตัวอื่นรู้สึกสนิทหมดนะ
ครับ คือ โอจาไม่สนิทเหมือนกัน
เหมือนกัน
<laughs> กูพยายามยัดแล้ว <laughs> คือผมพยายามยัดแล้วนะครับแต่ว่าข้อต่อมันค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ
อันอื่นอ่ะไม่เท่าไหร่แต่เนี่ยคือกับตัวโปรดของ
เออตัวโปรดของพวกเราเนี่ยไปหมดเลย
ทั้งสองคนเฮ้ยไทเกอร์เป็นป่ะ
ไทเกอร์ไม่เป็นไทเกอร์เนียบมาก
โอ้ยลูกรัก
<laughs> หรือว่าจะเป็นไนท์อย่างเงี้ยเออไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหม ต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าได้เห็นนะครับคือรายละเอียดถ้าเห็นใช่ไหมพี่เลด
อืม
ส่วนใหญ่ครบนะ
ครับผม
อาจจะมีอย่างที่เห็นถ้าซูมมีภาพซูมว่าอย่างตรงเข็มขัดเนี่ยคือขาดไปเรื่องการลงสี
ครับ อืม
แล้วก็รายละเอียดของเข็มขัดส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่มี
ครับ
นะครับแต่ว่าเฮ้ยพวกอย่างที่เห็นชุด มีรอยยับ
อ่า มีรอยยับรอยนูนนี่
ใช่รอยนูนรอยแบบว่าให้เสื้อผ้าแบบ
การขยับ
การงอการพับอะไรอย่างนี้มีอยู่เรียกได้ว่า
ครับ
detail สุดยอดอะ
อืมอืมใช่ใช่
สมกับที่ชื่อว่า HRF
ถูก
Hyper Real Figure คือรายละเอียดมัน
อ่า
real สมชื่อจริงๆ
ใช่ครับ
อย่างริวคิพูดริวคิมาเยอะแล้ว <laughs> เราดูตัวอื่นบ้างดีกว่าตัวที่แบบว่าน่าจะไม่จับเลยอย่างปูนะฮะ
ครับ
ปูก็เยอะเหมือนกัน
เฮ้ยเขาทำลูกเล่นออกมาคือครบทุกชิ้นอ่ะ
กด พูดถึงกดไม่ได้หัวปูมันกดไม่ได้ <laughs> ได้
อ่าอ่าอ่า
สวยอยู่
มาดูของไนท์บ้างครับไนท์นี่ก็ถือว่าการลงสีของเขาค่อนข้างสวย
สมเป็นพระเอกของเรื่องจริงๆ
ใช่แล้วมาในเวอร์ชัน Night Survive
ชุดแรกมาในร่างสอง
ชู
ชุดสองมาในร่างแรก
ชุดต่อมาในงานแรกเพื่อ <laughs> ถามผู้ผลิตหน่อย
เพื่อ
นี่
เฮ้ยแต่ผ้าคลุมมันก็สวยเหมือนกันนะแต่จริงๆอยากให้แบบว่ามันยังดูธรรมดาไปหน่อยอะแบบว่ามันน่าจะเป็นแบบตอนผิว
ใช่ใช่ curve นิดนึงผิวนิดนึงอันนี้พูดถึงการลงสีเนี่ยก็อย่างที่พี่ต้อมบอกไปนอกจากเข็มขัดแล้วก็ยังอาจจะมีเรื่อง detail อย่างเช่นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอาจจะไม่ได้ลงครบถ้วนขนาดนั้นนะครับ
ใช่เอ้ยแต่ถึงจะไม่ได้ลงครบถ้วนมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งสังเกตได้ว่า
อืม
ไม่เลอะนะ
ครับ
ที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาแบบบางทีแบบ figure เนี่ยแบบถ้าเกิด
อ่า
ทาเป็นสองสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม
เฮ้ยอาจจะมีสีแดงเลอะมาบ้างหรือแบบว่าขาดในส่วนที่แบบว่าเฮ้ยตรงนี้มีสีนั้นมาเสริมแต่นี่ไม่มี
ถูก ใช่ใช่ เลอะน้อยมาก
อันนี้ใน part ส่วนสีของที่มันจะเป็นอะ
ครับ
ลงได้แบบว่าโอเคมากเลย
ครับผม
สุดยอด
สเกลขนาดเนี้ยมันสูงเท่าไหร่ครับพี่ต้อง
อันนี้แต่ละตัวอยู่ประมาณ10กว่าเซนเกือบ11เซนก็อยู่ประมาณ1ต่อ14 1ต่อ 14นะครับก็จะเล็กกว่าพวก
10 กว่าเซน ครับ อืม ครับ
Figuarts หน่อยเดี๋ยวพูดถึงเรามีเทียบกันได้เห็นเลยขอ Figuarts หน่อย
นี
ถึงจะยืนไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับนี่โอ้โหจัดมาให้เห็นเลยนี่ไปนะให้เห็นเลยนะครับหน้ากล้องนะฮะ
มาแล้ว ครับ นี่ โอ้โหพอดีเลย
นี่นะครับผมกับเทียบกับ
ครับผม
Figuarts
โอ้โห
ริวคิบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวมันแตกต่างกัน <laughs> อันนี้หัวแบบเป็นขีดอันนี้หัวมีตาสัญลักษณ์แล้วก็ไอตัว visor ต่างอันนี้พี่ต้องโม
ใช่ โมเพิ่ม
ถ้าใครได้ดูริวคิจะรู้ว่าอันนี้มันจะเป็นร่างที่แบบว่าเฮ้ยตอนทำสัญญาใหม่ๆแล้วมันจะโชว์ร่างนี้มาประมาณ3วิ
ครับ อืม
ความจริงอยากจะบอกว่าเฮ้ยร่างนี้ควรจะมี limited นะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทำสักทีกูทำเองแม่งเลยแล้วกัน
อันนี้ทำเอง
แต่เขาเรียกอะไรไอ base ร่างก็คือไอของร่างนั้น
ครับ
นะครับผมจัดท่าเหมือนกันด้วย
เรียกว่าออกมาเป๊ะเลยอ่ะ
แล้วนี่เห็นไหมอย่างที่เห็นว่ามันจะอยู่ห่างสักประมาณ2เซน3เซนได้
ครับ
Figuarts โดยเฉพาะของซีรีส์ริวคิอยู่ประมาณ14เซนเกือบ11 นะ
อืม ห่างกันประมาณสัก
2-3 เซน
สามเซนอะไรอย่างนี้
โดยประมาณนั้นก็อยู่ประมาณ1:4
ครับ อืม
นะครับผมก็ส่วนสูงสัดส่วนประมาณนี้นั่นเองนะฮะ
วัดกันให้เห็นไปเลยถ้าผู้ชมทางบ้านยังไม่เห็นภาพว่ามันสูงขนาดไหนวันนี้เรามี option พิเศษให้นะครับ
ไม้บรรทัดเราขอตัวอื่นมั่งดีกว่านะฮะเอาตัวไหน
ตัวที่พี่เหล็กคิดว่าไนท์เนี่ยเด็กๆหลายท่านหรือว่าเพื่อนๆทางบ้านน่าจะอยากเห็น
หรือพี่ๆนะครับผม
ครับผม
ให้เห็นกันเลยนะฮะอันนี้เราจะไม่วัดจากฐานวัดจากเท้าตัว
อืม
figure นะครับผม
ครับ
เห็นใช่ไหมว่าโอเคประมาณไหนเราเห็นหรือเปล่าวะ <laughs> มาดูกันเลยนี่10 เซนอยู่ประมาณ 10ถ้ารวมเขาก็อาจจะ
ประมาณ 10 เซน เกือบ 11
เกือบ 11อะไรประมาณนั้นแต่ละตัวก็มีความต่างเล็กน้อย
ใช่ ครับ
แต่อันนี้คือโดยประมาณนะครับมา เราวัดส่วนสูงไปแล้ว น้ำหนัก
ต่อไปเป็นน้ำหนักครับ
เอาเมื่อกี้ร่างแรกใช้เยอะไปแล้วเอาตัวอื่นบ้างนะฮะ
ครับ เดี๋ยวพี่เลดลองเป็นไทเกอร์ละกัน
แหม ตากล้องยิ้ม
เอาใจผู้กำกับด้วยนะครับ
นะครับผมอันนี้นะครับเป็นกรัมใช่ไหมอันนี้เป็นกรัม
ครับ อันนี้เป็นกรัมครับ
อยู่39
39กรัมเลยเหรอ
39กรัมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ
มาดูอีกตัวหนึ่งที่พี่ต้องที่คิดว่าน่าจะหนักพี่เหล็กคิดว่าตัวปู
ที่นะ ปูเหรอไม่ปูก็ไก่อ่ะปูมาก็น่าจะอาจจะหนักกว่าไม่มาก
ครับ
เฮ้ยเท่ากันว่ะ
ประมาณเท่าไหร่ ฮะ บ้าไปแล้ว
39มาเรามาลองอีกตัวหนึ่งเอาโอจามาดู
โอจาแล้วกันอันนี้มันมีพอปมาให้
ใช่จะมีความแตกต่างไหมอันนี้ 40นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละน่าจะประมาณดูจากเกาะอะไรก็ประมาณตีไป35กับ40บวกลบ
40นะครับ อืม 40ประมาณเนี้ย
บวกลบไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าเราลืมพูดไปว่าตัวของโอจาเนี่ยอันนี้ก็เป็น PVC นะแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับ
ของไอตัว figure
อืม
เขาบอกว่าอันนี้จะเป็น ATBC
อืม
กับ PVC ซึ่งถ้าแปลง่ายๆอันนี้เราก็ไม่ได้รู้แบบว่า
รู้เชิงวัสดุลึกนะ
ศัพท์นั้นเท่าไหร่ แต่ง่ายๆเลยคืออย่างพวกเรซินผสมกับพลาสติกนั่นเองนะแต่เพิ่งอันนี้เพิ่งมาเห็นว่าเราดูมาข้างหลังกล่อง
อืม ครับผม โอเค ครับ
เขาไม่ได้เขียน figure
เขาเขียนว่า
เขาเขียนว่านินเกียว
แปลว่าตุ๊กตายาง
มา
เอาไม่ได้
<laughs> นินเงียวปกติเป็นจะพวกตุ๊กตา แบบเหมือนตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะตุ๊กตาผ้าอะไรอย่างงี้เฮ้ยใช้คำว่านินเงียวเลย
ครับ อื ม เออ
<laughs> มาอ่านก็
อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆตกใจอยู่เหมือนกัน
ตลก ตกใจเหมือนกันส่วนไอฐานนะครับผม
ครับ
ไดสะก็คือ ABS ก็คือพลาสติกทั่วไปวัสดุ
ครับที่นำมาใช้ก็เป็นงี้
ก็คือประมาณนี้นะครับผมเพราะนั้นด้วยรูปร่างแบบนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ประมาณนี้
ใช่น้ำหนักไม่ห่างกันมากนะครับ
นั่นเองนะครับโอเคครับพี่เลดก็มาถึงจุดจบ
ครับ ไม่ใช่ช่วงท้าย
ใช่ช่วงท้ายนะครับผมของการรีวิว
ครับ
HRF นะครับหรือ Hyper Real Figure Kamen Rider Collection Part 1 นั่นเองนะครับกับซีรีส์ริวคิโอเคพี่เลดเท่าที่แบบว่าเราได้ทั้งรีวิวแล้วก็ได้ต่อแล้ว
ริวคิ ครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ
จากการสัมผัสมารู้สึกว่าบางตัวเนี่ยโอเคต่อง่าย
รู้สึกว่าโอจาชอบมาก
โอจาชอบมากแน่นอนนะฮะเฮ้ยแต่ว่าไอตัวปูเนี่ยมันนอกเรื่องสุดนะ
กูจะพูดต่อไปไง
มันบทน้อยสุดแต่พอต่อมาแล้วรู้สึกมันเท่
กาก
มี ออกไม่ได้
<laughs>
ไม่เดี๋ยวกูดูแล้วมันแบบไอ้เหี้ย
หมายถึงว่าเฮ้ยต่อได้แบบว่า
มันได้แบบอารมณ์
smooth สุดดีสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็พอบเพิบอะไรตัวกล้ามปูอะไรเงี้ยดูดีดูดีแต่ว่า
แล้วโดยรวมออกมาเท่อะไรอย่างงี้
ใช่ออกมาเท่แต่ว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะแบบว่าข้อต่อมันแข็งหน่อย
ใช่ก็ต้องพูดเลยกับ ชีวิตของพี่ต้องนะฮะริวคีนั่นเอง
ครับที่ผ่านมา เดี๋ยว
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยข้อต่ออาจจะแน่นอะไรคือริวคีถ้าอย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่า
<laughs> ครับ อืม
ไอ้ตรงเอวมันลงไม่สุด
RL ใช่ใช่
อย่างที่ได้ให้เห็นกันไปนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดเสียของลายนี้
ถูกต้อง
อาจจะได้ว่าเฮ้ยมันนานมาแล้ว
อืม
มันก็เลยแบบว่าเปิดอะไรงั้นแต่ก็เรามองข้ามได้
อืม มันเป็นวัสดุที่ทำมาจากยางแล้วก็เชื่อว่าการผลิตมาจากโรงงานเนี่ยบางข้อต่อมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากหรอกนะมันอาจจะไอตัวเดือยมันอาจจะหนากว่าไอตัวรูที่ใส่นะบางตัวอาจจะต้องใช้การยัดนิดนึงนะฮะพยายามดันให้ดีๆถ้าดันไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับพี่ต้อง
ใช่ หักสิครับอย่างเดียวเราไม่หัก
อ่า เออเออเออก็ถือว่าเรารอดจากมันอย่างนั้น
ไม่เราก็ต้องคิดอีกอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เกือบ20 ปีแล้วนี่
อืม2002 เนาะ
2002 นี่2020แล้ว
โอ้โหสุดยอด
คือได้ขนาดเนี้ยโอเคแล้วล่ะ
อืมเออแล้ว
แล้วก็เฮ้ยราคาเนี้ย1,550 เยน
ครับ
กับ10 ตัว
อืม
ภูมิใจแล้วล่ะครับ
โคตรราคามาโคตรดีแล้วก็ตัวละครก็เท่นะครับ
ใช่ เนี่ยตังหมดเนี่ยแบบโอ้สวยงามเลยเอาไปตั้งที่บ้าน
เออ อยากได้ครบชุดอะอยากได้อีกสักกี่ตัววะมันมาแค่9ตัวนี่
อีก4 ตัว
อีก4ตัวนะครับโอ้โห
ลำบากกูไปโอซาก้าใช่ไหม
<laughs> อย่ารอโควิดหมดก่อน
ไปถ้าไปก็จะได้ซื้อแน่นอน
ครับผม
โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิวในครั้งนี้นะครับกับซีรีส์นี้หรือใครที่ชอบการรีวิวของพวกเรานะครับมารีวิวก็อย่าลืมกดไลค์
ครับ ครับ อืม และ
คลิปนี้
<laughs> ทำไมมึงขัดมา
ลืม สำหรับใครที่ชอบการรีวิวของพวกเรานะครับ คลิปนี้นะครับริวคิคอลเลคชันนะครับ
ครับ
ต้องทำยังไงครับพี่เลด
กดไลค์กดแชร์ครับผม
ให้ผู้ที่ชื่นชอบในซีรีส์นี้ริวคินะครับผมได้เห็นกันนะครับ
ครับ แชร์กันให้เยอะๆเลยนะฮะว่าซีรีส์นี้มันยังมีขายอยู่นะครับ
ใช่ฮะ ใช่นะครับ ถ้าเกิดตามหาอยู่ให้รู้นะครับว่ามันยังมีอยู่ในโลก
ใช่ครับผม
และสำหรับใครที่ชอบการรีวิวของพวกเรานะครับมารีวิวนะครับ
ครับ
ก็สำหรับช่องทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมปุ่มติดตามที่อยู่ข้างๆนี้นะครับไม่ใช่ข้างๆข้างล่าง
ข้างล่างนี้
และข้างๆก็มีปุ่มกระดิ่งนะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามด้วย เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือทาง Facebook นะครับผมชื่อเดียวกันเลย
ครับก็คือครับผม
มารีวิวนะครับผมพิมพ์ไม่ได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ถูกต้องฮะ
ไปกด following ไปกด like page
ได้หมดเลย
แล้วก็กด following see first นะครับผม
ใช่ฮะ
ข่าวสารต่างๆ เราก็จะประกาศทางนั้นด้วย และเรายังมีอีกช่องทางหนึ่งใช่ไหมครับพี่เลด
ครับผมคือ Instagram นั่นเองนะฮะเดี๋ยวพี่เหล็กกับพี่ต้องเนี่ยจะอัปเดตพวกภาพต่างๆนะฮะว่าเรากำลังรีวิวอะไรอยู่หรือว่าสถานการณ์ณตอนนั้นนะครับก็อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์กด
เป็นยังไง
follow กันด้วยนะครับ
ตามนะครับ ถึงจะบอกว่าพี่เลดกับพี่ต้องลงก็เถอะ พี่เลดลงคนเดียว
ก็ช่วยๆกันนั่นแหละ <laughs> ครับ
โอเคตามนั้น โอเคครับผม จบแล้วคลิปนี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร
แล้วเจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้